แฟนผู้นางอดใจลงบังคอยพอแต่มองมวนหลายเพลงผ่านพอสมควร ดูลีลาพวกนางเต้นหันมาเน้นใส่นิทานมรดกของหมู่บ้านสืบสานต่อบ่มีถอย ว่าลงเรงยังลือน้ำผู้ประพันธ์บ่ทันลา ยังจับหางประกาศบอนฟังคำก่อนป้อนเรื่องไม้เรื่องแม่ยาปากไว้ให้ปากรวมเป็นชิ้นตอน ในตอนนี้เป็นเรื่องลำเอ้ยพี่น้องเอ้ยฉันคือเมียจันสี ส่วนผัวก็คือหัวขไม้ลูกชายกับน้องเค้กน้องยิ่งวัฒนา ส่วนลูกสาวทั้งพี่บาทเนี่ยนางสงกรารน้ำหวานการดาวสีการดาอ่อนแอนจืนปุ้ยลุยอยู่ผุนที่แม่หลายผู้หลายคนตัวเฮือนคอยนานา
คนละสูนให้ผ้าให้อย่างนี้นะ
ยังก็ล่ะ
คนละสูนให้ผ้าให้
เป็นอย่างลูก
แล้วเราเขียนป้ายด่าก่อนก่อนไปเล่นเต้นยางอยู่วัด
ด่าว่าจังไหนลูก
กรุณาอย่ามาเล่นในบริเวณวัดพะนะ
เอากระเมียนตัวเนาะ
ขอเลยมาขอกเขียนป้ายด่าแม่มาคือกันรวดเร็ว
นี่
ขอเลยมาห้ามบิณฑบาตนอกวัดขอกเขียนไว้ที่เดียว
นี่ไม่เสียงเพื่อนมันบาป
บาปกะย่าแล้วบาปมันบ่กินตั้งสุบยามาดอกแม่เจ้ามีเลี้ยงห้อนประการใดเพคะ
บ่มีจังไหนล่ะเอ้ยคือเดียวนี้ในหัวใจไม่ออกห่อนนอนนั่งบ่เป็นสุข แม่นี่ยันได้ลูกเคยซุ่มคนถูกมานั่งเคียงผ้าไก่คือเดี๋ยวนี้ในหัวใจแม่ไปของลูกชายแม่สมปองเขานั่นทั้งรวยรอ ลูกสาวโตมีเกิงบ้านจักสิได้ผู้จังไหนสนิเดี๋ยวเนี้ที่แม่คิดแม่ยืนทรงลงเสนิแม่ย่านได้ลูกเขยขี่ถูกว่าอยู่เฮือนน้ำสันดี
ตีว่าเป็นเมาเหล่าท่านในช่วงเสมอบ้านนี่
บออันมันต้องเราถอนแล้ว
แม่เอ้ย
นะ
หมู่เพิ่นมาคุยบอกกันถือกันมาเรื่องแก่นบ่แม่นสู้หรือแฟนมีได้ไหนแม่จังห้ามผมมาเว้านางคุยจะแม่สิทุกข์สิรวย มันกับผู้ชายคือกันเด้แม่บ่ดีติ
พอได้เป็นเด็ดขาดเลย
นี่
สมมาคุยนะมันแม่เบิ่งแล้วว่าเป็นแต่สแตกจากคนพุ่นน่ะแม่สมปองลูกไส้เพิ่นเลี้ยงกันสมลง แม่จะพาเอาของไปฝากไปต้อนเพิ่นรู้จักบ่
ว่าอยู่อย่างนี้เจ้าสิพาเจ้าคอยประยามเที่ยวเจ้าสันติ
ไปสาบเขาพอไปไหม้เขาพ เขาก็มาใหม่เขาก็ต้องไปสร้างเอา
คำพอดีนะแม่มาว่าก็ออกไปนะน้ำพี่กำลังเป็ดกับไก่ละหลาย
แสดงว่ามึงหูจักความซื้อมาเตรียมเรียบร้อยแล้วแมันบ่
คอยรักได้ชีโตนึง
อ้าวไปรักของเพิ่นจังไหนรักกับรักของกำนัน
มาอีกแล้วสองกูคือเก่าหาคนไม่ตีไว้กระบอกฟัง
เสียงไปละแม่
โอ้สร้างไม่หมอบตวง
ไปละดา
ป้าทั้งเย็นนี่มาสั่งหยังผิด
เป็นยังไง
มันสี่ตะกันสิว่าลูกหลาย
โอ๊ย
แม่
หาจะเป็นไปบ้าง
แม่ผัวกับเมียมาจากทางไหน
นี่เฮ้ยนี่เป็นตัวเป็นตัวทุ่มยังไง
นี่นะ
ไป
โอ้ส่งคืออยู่ได้แล้วเนาะโอ้ยอ่อนนั่งบานนั่งบาน
มึงไปหยังอีซียักอ่อนแกน
ตุ๊บ
นายหนหยองกันนี่
สวัสดีค่ะ โอ้ยสมพงษ์บดีไหม
จะมาคือถูกแม่น้ำโขงแต่บัดนี้
อืม
มึงจะเอาจ้าหลายมันคือคนบอดผี
ว่าจังไหนไปหยังมาหยังบ่นี่
มาค่ายข้องให้สะดอก
ขายของขายหยังล่ะ
ค่ายสบู่ตัวขยาย
สบู่เนี่ยมันเป็นหยังไงสบู่หยังสบู่แก้คัดแก้ไขหรือจังไหน
สบู่หน้าใสตัวค่ะ
สบู่หยังก่อน
สบู่หน้าใสค่ะ
อีปอบเอ้ยหนาก็ไม่จนน้องแตกย่ำหนาว
แมงไว้กูครับแต่ปะ
มึงจะมาขายยังอีหยังหนาใจหนาดำอยู่นี่นาเจ้าของกระสันเขียวกว่าไม่นั่นอย่านั่งไหม
โอ้นั่นถ้าได้จงไม่กดอะเนาะอีฮาตะมึงอย่างอื่นก็มีดอกสนะ
อย่าหยังอีก
กับสิมาห้าค่ายยอกค่ายยาไปสละ
อย่าหยังอีก
ยาสตรีสิคะ
ป้าสื่อคือมวนจะยาสติอีหยังค่ะแม่ค่ะ
ยาสตรีเหตรูนตรูนค่ะ เอาบ่
โอ้ยแต่เจ้านี่กะกองเอเล่ยัวไม่ได้เอาหรอก
ยาสตรีก็บ่เอาเตี้ย
หืม
ยาเบอร์นู่ก็มีขอ
โอ้ยมือบ้านนี่กูจับแมวมาเลี้ยงตัวท่อเสียนี่
เอาไปกินเองฮั่นแม่อีแหงหกมึง
โอ้ยมายืนปล่อยยืน
อีเลิก
ห่วย จ้า
โอ้ยอีปอบกูบอกว่ามันเหตุการณ์เนี่ยหัวตัวหมอเงินคนน่ะนะ
มึงก็ต้องขายปลาคอแม่ไข่ไปยังสิวขึ้นอยากกินต้มอยู่เห็นบีแชง
เบิ่งแต่เงี้ยนี่มีแต่ผู้หญิงมันก็ถือว่าอยากได้ผัวสิ
เอาจี
เฮ้ๆพ่อหมอนะนี่นะ
เอา มานี่ ให้พ่อหมอตีนี่
หาสอนวิชามหาเสน่ห์
พ่อหมออีหยังนี่พ่อหมอหน้าด่างท้องนั่นบอก
บ้า
อีหยังล่ะ
คนละอย่าง
พ่อได้ยัง
หาหาสอนวิชามหาเสน่ห์แหม นี่
หาทะเล
ลูกสาวหลายๆคนอยากได้ผัวระดับใด
ว้ายอยากได้รวยรวย
พอออกแล้วเนาะ
รวยปานไหนก็ได้
จี
ผัวเขาก็ได้
วาย
ทองคาถาก็ชี้คว่ำแลนก้นแตกบึนบึน
เอามาดีแท้
บันนี้ตาใต้หลายปะไหลฮะนี่
ค่าค่ายร้อยเก้าเก้าถ้ามาทอนเอาสองร้อยเลย
เอายันเบิดทุกคนนั่นล่ะอยู่นี่
เรียนเบิดเรียนเบิด
หนึ่งทั้งแม่ก็เรียน
เรียน
เอาอีหานี่บ่เรียนน้ำหมู
ว้าย
เรียนบ่ได้
ไหนพอข่อยนั่น
ถ้าเฮียนข่อยเท่านั้นสิไปเรียนจังไดเขาเป็นผู้ชาย
ผัวฉะนั้นนะ โอ้ยผัวแม่อย่างบ่สม่ำเสมอ
โอ้ยจะมาตีนั่นตีนี่อยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนขั้นหนึ่งบ่ต้องทอน
เอาว่าจังไหนวิซ่าความเบาความบาเปล่าว่า
เอา ว่าทีความเด้อเห็นผู้ชายอย่างมาใส่ตาทางใส่สายตาความเอาว่าตาม
เออว่า
อยากด
อย่า
อียากเด้
อุ้ยหิวดี
อุ้ยหิวเด้
ชื่อไว้นั่นแหละชุมอยู่ตารางบัดนี้ขอยังไม่ทันยางตามเขายางตามเลย
เฮ็ดจังไหนล่ะ
อยากดีหิวดีว่าสิ
เฮ็ดจังซี่
ที่ความสนิละเออ
อันนี้สงกรารมึงเฮ็ดเบิ่งดูมึงจะคือนางเอกเก่า
นี่ล่ะ ซ้อมมึงดูมึงเป็นแต่คือบ่
อยากเด้
สายตาพ่อ
โอ้ยหิวเด้โอ้ยโอ้ยอยากโอ้ยหิว
ว้าย
แม่งปะเนี่ย
เป็นแต่ไรฉลาด
เอาอีห่าแบบสุดเตหีพาดบ้านคนนี้
จะมาเตะผ่านมาอีหยังพ่อหมอ
อยากก็จะไม่อยากได้หิวเรียกกับพ่อหมอ
เอาพ่อหมอกับผู้ชายท่องใส่บ่ได้ติ
ก็บางคนยิ่งค่ะ
วะ
ว่าอยู่นี่พ่อหมอเป็นกระเทยที่ใหญ่
อะ
ค่ะค่ะ
โอ้ยก็ได้ผัวแล้วตัวจังสิใจที่มากินไข่เบื้องหน้าก็เป็นปอบก้อนมันตัว
เออว่าไปใจเป็นปอบดิ
เออเออไปไปไป
สิไปจ้างหอเงี้ยนอชาติผู้ใดจงไว้ได้ผัวจะก่อน
จ้าอย่าลืมที่ความอยากได้หิวได้อย่าไปว่าใส่กระเทยอย่าไปว่าใส่ผู้หญิงหรือ
มันเป็นหยังล่ะ
เขาเตะหีดาแลตัวรักเก็บผู้แล้ว เขาว่ามักผู้ยิ่งคือกันเนาะ
เอิ้นเอาน้องไปเนี่ยน่ะ
เออเราควรกันเนี่ยเนี่ยน่ะนะ
อีซ้ำเงิน
จ๋า
อีหา
เป็นยัง
อีมือถือเตะอากินไม่มาแต่เนี่ย
ไปล่ะไปแม่จะพาไปเยี่ยม
กูไปยัง
มึงมานั่งหำแปดแต่กูหัน
สมปอง
ไปผู้ยังออกก่อนนะคือกูมั่งเก่าเถอะ
กูมันเก้าแต่มึงมันเท่าแล้ว
มนต์สติเสื อพวงเผยจีจูบดอกผู้ใส่คือนางเสือมาแลงเพิงมีต่อ ทุกสิ่งพร้อมอายุพ่อเฉลย ผู้ชายหวังเชยดอก ทอดผ้าไหมเคียงซ้อนสะอ่อนในอกโอมันดาโตหาแล้วแต่งจากสีแดงและสิวเอามายอมให้ด่างใจ กินก็กินบ่ได้บังคับใส่ในทางเสีย ลูกสาวเพียทั้งใจบ่แต่งงานเออกะโดนให้.